กราบหลวงพ่อนะครับเอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถามหลวงพ่อก่อนนะนะฮะ เออ เอาหลวงพ่อเป็นอะไรมาครับหลวงพ่อ
ก็ปวดเอวแล้วก็สลักเพชรร้าวลงขาหนึ่งข้างงอขาไม่ได้
อ๋อ
นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิได้ไม่เกินห้านาที
อืม
แล้วก็
ครับ
เคยไปเอ็กซเรย์มาเคยไปเข้าอุโมงค์ทำทุกอย่างฟังเสียงกายภาพ นวดอะไรก็ทำมาหมด แค่แค่ทุเลาแล้วก็กินยามาสี่ปีนี่ก็ แค่บรรเทาไม่ได้ไม่ได้
ครับ ครับก็ขออนุญาตหลวงพ่อลงเป็นวิทยาทานนะครับหลวงพ่อนะ
ได้ ได้
ขออนุญาตถ่ายทั้งหมดนะขอหลวงพ่อนะ
ได้ ได้
อ่ะหลวงพ่อก็ อันนี้ อันนี้หลวงพ่ออธิษฐานเอานะ อธิษฐานเอาวางไว้จุดที่รับที่ปวดก็ได้นะหลวงพ่อเนาะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้นะฮะหลวงพ่อจะรัตนาสมเด็จองค์ปฐมให้อุทิศอุทิศให้นะฮะบารมีของท่านนะฮะบารมีสมเด็จองค์ปฐม หลวงพ่อท่าน เคารพสมเด็จองค์ปฐมหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษี ก็มามามาแบบ สายเดียวกันไงใช่ไหมฮะหลวงพ่อท่าน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหลวงพ่อเป็นวิทยาทานฮะหลวงพ่อเป็นมากี่ปีแล้วครับ
สี่
สี่ปี เป็นที่เข่าใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับเป็นด้านข้างด้านข้าง
อ๋อ เป็นด้านข้างด้านข้างก็เอวด้านข้าง
เรียนด้านข้างแล้ว แล้วก็สลับเป็นข้าง
อ๋อสลักเพชรแล้วตรงนี้เลยลงมามันมันอาการมันปวดเหรอฮะหลวงพ่อ
ครั้งแรกที่เป็นนี่งอขาไม่ได้แล้วก็ปวดสลักเพชรเดินไม่ได้ยืนไม่ได้เลยเดินได้แค่ประมาณสามเมตรแค่นั้นเอง
อ๋อแบบหลวงพ่อเดินได้แค่สามเมตรก็หยุดเพราะมันปวดถูกต้องไหมฮะ
แล้วทีนี้พอไปนวดมาแล้วก็ทานยาบ้างก็เดินได้แต่
เออ
งอขาไม่ได้อีก
ตอนนี้ก็งอขาไม่ได้อีกใช่ไหม
งอได้นิดหน่อยได้แค่ห้านาทีไม่
งอได้นิดหน่อย ไปโดนอะไรมาฮะหลวงพ่อ อ๋อมันเป็นของมันเอง
คือเริ่มเริ่มแรกเริ่มแรกที่เป็นก็คือมีรถไฟมาชนเท้าตอนนั้นเป็นฆราวาสอยู่
อืม
แล้วก็พอนั่นเราก็เดินกระเพก แล้วหลังจากนั้น
ลูกไฟที่โดนที่เท้า มันมายังไงฮะ
ตัดเหล็กตัดเหล็กที่น้ำตาเหล็กน้ำตาลน้ำตาล
อ๋อตัดเหล็กตัดเหล็กอ๋อเข้าใจเข้าใจกระเด็น
จะเป็นหยดน้ำตาเทียนใหญ่ๆไอ้น้ำตาเทียนไป
อ่า ครับครับครับ เนี่ยฝั่งซ้ายไม่ปวดอยู่แล้วกัน ไว้ทางนู้นก็ได้และและ และตอนนี้หลวงพ่อยังปวดอยู่ไหมฮะ
ตอนตอนนี้ก็คือถ้ายืนตรงๆไม่ปวดจะปวดตอน ตอนนั่งจะเป็นที่จระเข้แล้วก็ปวดนั่งอย่างนี้นะ
อืม
เราจะด้านด้านข้างนี้แล้วก็ด้านข้างจะงอขา
อืมอืมอืมตอนนี้จะพองอขาไม่ได้อยู่ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองทำให้นะหลวงพ่อนะฮะ ผมไม่ใช่หมอนะ เป็นพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าขวานหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะฮะ รุ่นแรกๆท่านเลย เดี๋ยวผมลองรูปดูนะหลวงพ่อนะ ดีไหมหลวงพ่อ น่าจะหลายนะหลวงพ่อขออนุญาตนะหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็ไปส่งไปวัดท่าซุงสักสองร้อยก็ได้นะหลวงพ่อ ก็ไม่มีอะไรฮะที่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะฮะหลวงพ่อก็ ลองดูนะฮะหลวงพ่อว่านั่งได้ไหม ลองนั่งดูข้างล่างก็ได้หลวงพ่อ
เอานั่งลงไปได้ก็จะใช้ใช้เวลานั่งประมาณห้านาที
หลวงพ่อนั่งก็ได้
ห้านาทีแล้วก็จะจะจะเจ็บมาก
ครับ
แต่พอนั่งสมาธิมันจะเข้าไม่สนิท
ครับ
แต่เข้า
ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะหลวงพ่อ
ถ้างอขึ้นมันจะเจ็บตรงนี้ เจ็บ จะเจ็บ จะเจ็บมากเจ็บแบบ ปวดมากเลย
อืม
จะงอไม่ได้
ใส่ต้องมาจากหลังหลวงพ่อ ขออนุญาตนะหลวงพ่อนะขออนุญาตเคาะหน่อยนะหลวงพ่อนะ ขอเบาๆนะหลวงพ่อนะ อ่ะหลวงพ่อใหม่ครับหลวงพ่อทำ
ได้อยู่ แต่ว่ามันยังไม่ปุ๊บปั๊บ
หลวงพ่อลองเดินดูนะถ้ามัน พอแต่แต่ถ้าหลวงพ่อนั่งจะเจ็บใช่ไหมฮะ
ใช่แต่เดินนี่ไม่ไม่ค่อยมีไม่มีไม่ปัญหาเพราะขามันตรง
ไม่มีปัญหา จ้ะหลวงพ่อ
จะมีปัญหาเรื่องการนั่ง
ครับหลวงพ่อ
ถ้านั่ง ทีนี้ว่าเวลาเรานั่งเนี่ยถ้าเราจะใช้เวลาว่า ประมาณสักห้านาทีห้านาทีปุ๊บเนี่ยจะเจ็บโอ้โหทีนี้แบบ
ครับ
มันจะแทบทนไม่ได้เลย
อืม
ต้องปิ้นต้องแบบว่าสลับ
นี่เรา ก็จับเวลาไปเรื่อยฮะหลวงพ่อ
ครับ
เนี่ยเราจับเวลาไปเรื่อยไม่ไม่ เนี่ยประมาณสักไม่ถึงห้านาทีอ่ะ เราจับไปสักสี่นาทีก็ได้เนี่ยนะ สี่นาทีถ้าหลวงพ่อไม่มีอาการก็จบแล้วหลวงพ่อไม่ไม่มีอะไรแล้ว
ครับ สาเหตุเกิดจาก
สาเหตุ หลังมันเคลื่อนหลวงพ่อตรงกระดูกหลังมันเคลื่อนแล้วมันก็มาร้าวอยู่จุดเนี้ย
ที่ตรง
ใช่ฮะแต่ตรงหลังมันตรงหมดเลยหลวงพ่อ
แล้วไป
ญาติหลวงพ่อนะ หลังมันตรงมันก็เกิดจาก
มัน
มันเหมือนกับคุณไสยอะหลวงพ่อเข้าใจไหมฮะคุณไสยที่มันวิ่งมามันมันวิ่งมาที่หลังเรา แล้วมันวิ่งหลังหลวงพ่อแล้วทีนี้ผมขับออกแล้วไม่ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ทำให้หลังเคลื่อนฮะแล้วมันก็มากดตรงนี้ด้วย ทีเนี้ยตรงหลังมันตรงแล้วหลวงพ่อ ไอ้คุณไสยมันก็ขับออกไปหมดแล้วมันก็เกลี้ยงแล้วหลวงพ่อไม่มีอะไรแล้ว หลังเรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ตรงนี้ก็ อาจจะเป็นช่วงนี้นิดเดียว
ถ้าว่าจะเป็นจะเป็นช่วงที่ที่ด้านด้านล่าง
อืมครับ
ถ้าว่านั่งได้ถ้านั่งได้สักครึ่งชั่วโมงหรือว่าสักสี่สิบนาทีอะไรก็โอเค
อืมผมว่าน่ะ ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วหลวงพ่อ ไม่มีอะไรแล้วเกลี้ยงแล้ว
แต่คนใส่มันจะโดน
เลยแต่หลวงพ่อส่งไปวัดสักสองร้อยขับหมดแล้วฮะพวกคุณใส่ออกหมดแล้วไม่เหลือแล้วหลวงพ่อ ลองกี่นาทีแล้ว หลวงพ่อลองลองพับขาไปพับขามาฮะ
สามแล้วค่ะ
เออพับขาไปพับขามา ถ้ามันเบา เพราะเมื่อกี้ตอนแรกหลวงพ่อพับขามันมันจะ
อ่า
อ่าได้ได้แล้ว
แป๊บ ใช่ไหมฮะเออได้แล้วนะ
ได้แล้วนะ แต่ตอนนี้ภาพได้แล้วก็จะต้อง
ต้องต้องขาจะต้องไป
โอเคนะ
มันจะอยู่จุดนี้แหละนะที่หลวงพ่อพับขาไปพับขามาอ่ะหลวงพ่อพับขาไปพับขามา เออ
ได้อยู่
ได้ไหมฮะหลวงพ่อ
ครับได้ แต่ว่ามันก็จะเจ็บบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
เออนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะหลวงพ่อ
คือให้มันทนได้อย่างนี้ได้ปกตินี่มันไม่ไม่ไม่สนิท
ครับ
ไม่ไม่ตอนนี้ไปไป
อืม
<laughs> มันจะแปลออก
ใช่ฮะไม่มีอะไรฮะผมขับออกหมดแล้วหลวงพ่อ
ก็
เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร
ก็โดน
ไป
แฟน
เบื้องต้นเป็นสีกา
แฟนเป็นที่
อ๋อโอเคโอเค
ก็จะมาด้วยก็เจ็บช่วงล่าง
แล้วเขาก็โดด
อ๋อ
เหมือนคิดว่านะไม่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 คิดว่า
เออเออเข้าใจเข้าใจ เออก็ดูแลปฏิบัติหลวงพ่ออยู่ใช่ไหมฮะก็จะรู้
ไม่ไม่อยู่คนละที่
ก็ไม่ได้คนนี่อยู่
ฮะ
หัวหินอันนี้อยู่ลาดลีค่ะหลวงพ่ออยู่ลาดลี
อ๋อ
เขาบวชอยู่ราชบุรี
เออ
เป็นน้องกับอาจารย์
ก็เห็นรูปหลวงพ่อฤาษีไงก็ถึงได้
เออเออ
<laughs>
ได้
เออ
ตอนนั้นเป็นชาย
มา
อันนี้ก็เป็นอะไรนะฮะ
แล้วนะ เป็นโยมสีกา
เป็นสีกาที่ดูแลหลวงพ่ออยู่
ตอนที่สมัยเป็นฆราวาสตอนที่เป็นฆราวาส
ตอนเป็นฆราวาสเป็น เป็นแฟน
อ๋อ เออโอเคเข้าใจแต่ตอนนี้
ตอนที่เป็นฆราวาสก็คือ
ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ไหนแล้ว
หัวหิน
หัวหินละอ๋อ
อ่าทวนอาตมาอยู่ราชบุรี
อ๋อหลวงพ่ออยู่ราชบุรีก็ไม่น่ามีอะไรนะพี่นะ นะหลวงพ่อพับขาได้แล้วนี่
อ่าได้
พับซ้ายพับขวาหลวงพ่อลองพับดูครับอีกที
เพราะว่าเป็นทรมานมาตั้งสี่ปีแล้วค่ะ
เออเป็นสี่ปีแล้วโอเค
ตอนแรกตอนแรกนี้เดินนี่ได้แค่นี้แค่นู้นแหละ
เดินแค่ไม่
หยุดแล้ว
ต้องหยุด
กี่ก้าวก็หยุดแล้ว
แล้วมันหลังแล้วเออจะปวดตรงสลับเพชรมาก
อ่าตอนนี้โล่งยังฮะ
เราเป็น โรคสลับเพชรแล้ว
โล่งแล้วไม่มีอะไรแล้ว
แล้วช่วงที่นั่งรอเนี่ย
มันเขาเรียกคุณไสยไงฮะโดนโดนไสยศาสตร์หลวงพ่อปานยังเคยโดนเลยวัดบางนมโคอ่ะใช่ไหมฮะ
อืมใช่ประวัติท่าน
ตอนนี้ตอนนี้โล่งแล้วฮะหลวงพ่อพับลงพับอีกสัก
แล้ว
ทีสองทีฮะจะได้ นะ
เพราะว่าช่วงที่เดินช่วงที่ยืนตรงไม่เป็นไรแต่มันจะเป็นปัญหาช่วงที่นั่ง
เนี่ยไปตรงนี้แหละนะ ดูว่าจุดเนี่ย
ไม่ได้ไม่เกิดแล้ว
ได้แล้วนะเรียบร้อยนะหลวงพ่อนะ
ได้จ้ะ
เออแล้วผมหลวงพ่อขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยไอ้ศูนย์ร่างกายเราฮะศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหลวงพ่อฮะ
ตอนนี้ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้สักแปดสิบห้า
โอ้แปดสิบห้าก็โล่งเยอะแล้ว
อ่าได้แปดสิบห้าเบาแต่ช่วงที่นั่งรอเจ็บมาก
นะฮะ
เขาไม่อยากให้เรารอ
พี่พี่เดี๋ยวขอให้หลวงพ่อนั่งตรงนู้นเดี๋ยวพี่ไป